มันมีอุปกรณ์เครื่องเขียนด้วยทุกคนดูดีมีหลายไซส์มากเลย ทุกคนวันนี้เราจะมา unbox อะไรสักอย่างก็ไม่รู้ที่ส่งมาที่บ้านเรานะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมารู้ไปพร้อมๆกันนะ แวบอุ้ย ทุกคนอุ้ยมันมี อะไรเนี่ยอุ้ยมันมีอุปกรณ์เครื่องเขียนด้วยทุกคนดูดีมีหลายไซส์มากเลย มีหลายตัวมากเลยอ่ะมันเหมือนเป็นดินสอเขียนแบบอ่ะมันแล้วก็มันก็มีหลายหัวหลายไซส์แล้วก็มีไส้มาให้เราด้วยนะทุกคนเหมือนมีไส้ไซส์ดินสอด้วยนะคะมีหลายเบอร์อ่ะความเข้มหลายเบอร์นะเว้ยแล้วก็มีดินสอสีให้เราด้วยเห็นไหมเป็นไส้ดินสอสี เรามาแกะดูข้างในกันเลย เออได้แล้ว เอ้ยนะ อุ้ยดูสิน่าใช้มากเลยทุกคนน่าน่าใช้มากเลยอ่ะอุ้ยข้างในมันมีอีกนะมันไม่ได้มีแค่อันเดียวนะดูดิ ดูโคตรเยอะอ่ะคุ้มมากทุกคน ดู เขามีให้เยอะอ่ะไส้อ่ะมันไม่ได้มีแค่นี้อะดูดิอุ้ยดีอ่ะรสชุดหนึ่งคือคุ้มมาก อันนี้มีเหมือนยางลบปะไส้ยางลบ นี่ยางลบจริงๆแล้วยางลบใช้ไส้ยางลบใช้ยังไงอ่ะ ชวบน่าใช้มากอ๋อยางลบเขาเอาไว้ใส่ตรงแบบ อุ้ย อ๋อนี่ไง เขาใส่กับอย่างนี้ปะ เออใช่ปะ ใส่แบบนี้ปะแล้วก็ลบเออแล้วก็ลบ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 อย่างนี้อุ้ยได้เยอะมากเลยทุกคนน่าใช้อันนี้ เป็น เหมือนแบบ เหมือนกบอะกบเล็กๆอะกบไว้เหลาแบบหัวมันอะนะเออนี่นี่นี่ สำหรับแบบไส้แบบสองมิลอะ แล้วก็มีบูเทคบูเทคเนี้ย เหมาะมากสำหรับแบบสาย drawing สายแบบวาดสีน้ำดูดิมันจะเป็นแบบ นิ่มๆนิ่มๆแล้วก็กดกดกดลงไปแล้วมันก็จะแบบทำให้เอ่อดินสอมันจางลงนะทุกคน มันแบบปั้นได้อ่ะ อู้น่าใช้มากทุกคนอุ้ยได้เยอะอะได้เยอะได้เยอะเลย สุดยอด ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวจะมาใช้ให้ดูนะ เดี๋ยวเราจะปักตะกร้าไว้ให้นะคะไปตามกันได้เลยนะคะทุกคนบ๊ายบาย